สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง สอนทุกวิชาวันนี้เขาจะมา สอนตรวจการแต่งหน้านะคะ โอเคไปเริ่มกันเลย1นะคะ ให้กดไปที่ตรงบวกตรงนี้ค่ะ สีฟ้าๆนะ ชุบ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีให้เลือกนะคะว่าต้องการแบบไหนหัวภาพทวิตเตอร์ แชทสแตมนะคะ แนวตั้งโปสการ์ด กระดาษ A4 กระดาษ B5 นะคะ หรือ1/1หรือ3/4หรือ9/16นะคะ ขนาดของ HD ขนาดของ SD นะคะ ให้กดไปที่นำเข้ารูปภาพนะคะ กดเลย เสร็จจะมีรูปภาพนะคะ ไปเลือกรูปไหนก็ได้นะคะ ที่มีคนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นรูปพี่ลิซ่านะคะ เราจะเลือกเป็นรูปนี้ค่ะ มา แล้วก็จะเด้งขึ้นมานะคะ จะมีคำว่าแยกลายเส้นภาพวาดฟิลเตอร์แยกภาพลายเส้นเหมาะ สำหรับภาพถ่ายของภาพวาดลายเส้น ต้องการเปิดใช้งานหรือไม่ เรากดยกเลิกนะคะ หรือจะกดโอเคก็ได้นะ นี่ค่ะจะมีรูปที่เราเลือกมานะคะ ก็ คือจะเลือกเป็นสีไหนก็ได้นะคะ เราจะเลือกเป็นสีดำให้กดไปที่นี่ค่ะ layer ที่มีตัว3อันนะคะ กดไปเลย นี่ค่ะ จะเจอรูปที่เราเห็นนะคะ ไม่ต้องเพิ่ม layer ให้กดคำว่าธรรมดานะคะ ก็เลื่อนเลื่อนค่ะ จะเจอ soft light hard light นะคะ ให้กด soft light ค่ะ ไม่ใช่เลย ก็คือ เราจะต้องเพิ่ม layer นะคะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ให้กดตรงบวกนะคะปุ๊บ กดเพิ่ม layer เสร็จ กดธรรมดานะคะ ก็กด soft light เสร็จ ลองระบายเลยนะคะ มันจะเป็นสีแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองตรวจไปที่ผมของพี่ลิซ่าดู เฮ้ย มันได้จริงๆอ่ะ เพิ่งคิดได้นะคะเนี่ย ดู เดี๋ยวเราจะตรวจไปที่ผิวนะคะ น่าจะแบบเหมือนตอนเด็กๆผิวน่าจะค้ำๆหน่อยนะ พี่ โอเค ตรงนี้คือ สีจะเข้มไหม สีเข้มกว่าเดิมนะ อันนี้น่าจะเหมือนตรวจจับนะคะว่าเส้นผมของใครดำคล้ำสุดนะคะ หรือเอาไปทำเป็นเกมเล่นกับเพื่อนได้นะคะว่าผมใครคล้ำสุดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาตรวจจับต่อ เขาเลือกต่อ โอเค เดี๋ยวเราจะลองตรวจจับทั้งตัวดู โอ้โห เสื้อคล้ำกว่าเดิมอีก อันนี้เป็นเสื้อปกตินะคะ สีธรรมดา โอ้ย จะไปดูสีทำเพื่อ เสื้อก็ปกตินะ เดี๋ยวเราลองตรวจจับทั้งภาพเลยดีกว่า เดี๋ยวไปที่ 292 เฮ้ย มันเข้มกว่าเดิม ก็คือคลิปนี้อาจจะสั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ